สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Sky Castle นะครับ ซึ่งเป็นเกมปราสาทกลางฟ้า เป็นเกมแนว MMORPG ภาพสามมิติสุดแบ๊วๆนะครับผม ก็เราจะได้รับบทบาทเป็นนักรบที่มีถึง สี่ อาชีพให้เราเลือกเล่นด้วยกัน ก็โดยตัว gameplay นะครับ ก็ด้วยความเป็นเกมแนว MMORPG นะครับ เราจะต้องทำ quest แล้วก็ออกเดินช่วยเหลือชาวบ้านนะครับที่เดือดร้อน แล้วก็เก็บเหล่า monster แล้วก็จะมีบอสสำหรับเกมนี้นะครับ ก็มีเรื่องของระบบการทำ quest แบบ เอ ไอ การสวมใส่อุปกรณ์แบบ เอ ไอ ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตามหา monster ตามหาบอส หรือว่าการตามหา เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับ คือเป็นระบบ เอ ไอ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็อย่างหนึ่งนะครับ จะมีเรื่องของระบบสัตว์เลี้ยง ระบบคู่หูที่มีมากกว่า สองร้อย ชนิดเลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็มีระบบที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัว gameplay ด้านในนะครับ กราฟิกนี่ก็เป็นแบบสไตล์น่ารักน่ารักเนาะ ส่วนเรื่องของภาษานะครับ ก็มีภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัว gameplay กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง เข้ามาถึงนะครับ ก็มีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับ สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้ ก็เปิดได้ สองสาม วันนะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์ผุดค่อนข้างเยอะเลย แนะนำเขตนะครับ ก็มีเขตที่เราเล่นอยู่เนาะ ก็มีเรื่องของตัวละครนะครับหนึ่ง ไอ ดี นะครับ สามารถเล่นได้ สี่ ตัวละครนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของตัวละครนะครับ ตอนนี้ยังมี สี่ อาชีพให้เราเลือกเล่นด้วยกัน อาชีพแรกนะครับ ก็จะเป็นนักบวชนะครับ เป็นสายระยะไกลนะครับ แล้วก็เน้น critical ด้วย ก็คือจะมีมืออาชีพบอกอยู่ทางด้านขวาล่างนะครับ แล้วก็อาชีพที่สองนะครับ เป็นธนู อันนี้ก็สายยิงไกล เน้น เอ ที เค นะครับผม ก็อาชีพที่สามเป็นนักรบนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยหมดแล้ว ก็สามารถอ่านรู้เรื่องได้แล้วนะครับ ก็เป็นนักเวทนะครับ อาชีพสุดท้าย ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบอาชีพไหนนะครับ ตอนนี้ตัวหลักเล่นเป็นธนูอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวหลักกัน ก็เลเวลไม่ได้ขึ้นยากนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับ ก็ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีตุ่มสีแดงๆที่ขึ้นเตือนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัปเกรด skill แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆมากมายนะครับ ด้วยความเป็น MMORPG ก็จะมีเรื่องของระบบ quest ให้เราทำนะครับ เราก็ไม่ต้องบอกนะว่าอ่าควรจะไปทำ quest ยังไงนะครับ ซึ่งตัวเกมจะมีระบบ เอ ไอ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถจิ้มที่ quest แล้วก็เขาจะวิ่งไปหาบุคคลที่เกี่ยวข้องทันที ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆมากมาย มีการเติมครั้งแรกด้วยนะครับ
เติมเงินครั้งแรกมอบรางวัลมากมาย
ก็พูดก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว เป็นการเติมเงินวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สามนะครับ เพื่อรับของรางวัลด้วย ซึ่งจะมีของค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีพวกชุดแฟชั่น พวกอุปกรณ์ดีๆสวมใส่นะครับ แล้วก็ อี พี ซึ่งสามารถคูณสองได้ด้วย แล้วก็มีเรื่องของระบบปีก ระบบสัตว์เลี้ยง เกมนี้จะเป็นเกม วี ไอ พี นะครับ สามารถเติม วี ไอ พี ได้ มีแบบเดือน มีแบบฤดู แล้วก็มีแบบครึ่งปีนะครับ มีสูงส่งก็คือสามารถซื้อ วี ไอ พี ได้ ก็เดี๋ยวรอไปดู สูงสุดสำหรับเกมนี้นะครับ ก็คือ วี ไอ พี สิบสอง ก็จะมีสิทธิพิเศษค่อนข้างเยอะ แล้วก็ แตกต่างจากคนอื่นนะ ก็จะมีฉายาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีของสำหรับพวก วี ไอ พี แบบสูงๆนะครับ มีแพ็คต่างๆมากมาย เราจะไม่พูดถึงเรื่องของการเติมเงินแล้วก็พวกแพ็กเกจต่างๆนะครับ เกมนี้มีห้างร้านค้านะครับ ให้เราเลือกซื้อมีไอเทมรายวัน ไอเทมพวกที่สามารถใช้เพชรหรือว่าเป็นเหรียญแบบนี้ซื้อก็ได้นะ ก็ rate ประมาณนี้นะครับ ในการเติมเงิน ยี่สิบเก้า บาทก็คือ สามสิบ บาทนะ ก็ หกสิบ เพชรนะครับ
แล้วไว้มาอีกนะ
ก็มีพวกด่านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกด่านของเราเอง มีด่าน อี เอ็กซ์ พี มีด่านโก ด่านอสูรเทพนะครับ แล้วก็มีหอมารก็คือสามารถมาไต่หอ ระบบจะเปิดตามเลเวลนะครับ เลเวลก็ไม่ได้ขึ้นยากอะไร ก็เล่นแป๊บหนึ่งก็เป็นร้อยแล้วนะครับ ก็เกมนี้นะครับ มีรางวัลเปิดเซิร์ฟเวอร์ด้วย ก็สามารถไปกดรับกันได้นะ ก็มีเลเวลบอกนะครับ ก็สูงสุดที่เราจะได้รับก็คือเลเวลสามร้อยนะครับผม ก็จะมีของมากมาย มีปีกให้ด้วย ก็มาถึงเลเวลสองร้อยนะครับ เราจะได้รับปีกแบบนี้เลย ก็สวยๆกันไปนะครับ เรื่องของกราฟิกหรือว่าเรื่องของการปรับตั้งค่านะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ ก็สามารถจิ้มได้ที่รูปฟันเฟืองนะครับผมจะมีเรื่องของดนตรี มีเอฟเฟกต์เสียง โหมดประหยัดพลังงานก็มีนะครับ เรื่องของการตั้งค่าภาพก็มีแบบราบรื่นละเอียดสมบูรณ์จำนวนคนน้อยกลางมาก แล้วก็มีเรื่องของมุมมองนะครับ ก็คือมี สองจุดห้า ดี แล้วก็ ทรี ดี นะครับผม ก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ก็คือมุมกล้องนี่สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เป็นสัตว์ขี่ที่เราได้มาฟรีนะครับ มี สาม ตัวให้เลือก จะมีสีแบบน้ำตาล มีสีขาว ก็มีอีกสีหนึ่งหางแดงๆนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเพื่อนๆนะครับที่อยู่บริเวณนี้ ก็คือคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีเรื่องของการฆ่าบอส การทดสอบอัศวิน อ่า ด่าน อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีเรื่องของระบบกิลด์ด้วย ด่านสัตว์เลี้ยงก็จะเปิดตามเลเวลนะครับ มันก็จะมีเลเวลบอกเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการทำ quest มันก็จะได้รับค่า Active ด้วย ซึ่งค่า Active เนี่ย มันก็จะเก็บสะสมเพื่อที่จะได้รับไข่ทองคำนะครับ ของสวมใส่แต่ละอย่างนะครับ มันก็จะมีขั้นบอกด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการตีบวกด้วยเช่นเดียวกัน มีเรื่องของระบบแฟชั่นนะครับ สามารถใส่แฟชั่นได้ มีการตกแต่งต่างๆมากมาย ก็อันนี้เป็นตกแต่งโปรไฟล์นะครับ มีตู้เสื้อผ้าเนาะ ก็จะมีพวกเซต มีสัตว์ขี่ มีอะไรแบบนี้นะครับ สามารถมาเลือกดูกันได้เนาะ ก็มีของค่อนข้างเยอะ ชุดนี้สวยเชียว สัญญาแห่งรัก น่าจะเป็นชุดแต่งงานหรือเปล่า ก็สวยนะครับ เกมนี้มีบอร์ดในเรื่องของการแต่งงานด้วย สามารถใส่โปรไฟล์ผู้เล่นได้ด้วย เห็นไหม ก็จะสามารถใส่รูปเราเองได้นะครับ ก็จะมีคู่รักนะครับ ไปแต่งงานได้นะครับ ก็โดยการเสียเงินนั่นเอง ในกรณีที่เราเปิดขึ้นมานะครับ จะมีพวกฟังก์ชันมีเรื่องของการหลอม อ่า หลอมตีบวกอาวุธ สามารถตีครั้งเดียวได้ ก็ตีไปนะครับ ตีบวกไป ปึ๊บ ตีบวกอาวุธไป ตีบวกไป ก่อตังหมดแล้วก็จบนะ ก็มีเรื่องของสัตว์ขี่ สัตว์ขี่ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สัตว์ขี่พวกนี้สามารถอัปเกรดได้ ก็คือเราจะอัปเกรดไปเลย ปึ๊บ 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 ก็สัตว์ขี่นะครับ สามารถอัปเกรดในส่วนของขั้นได้ มันก็จะ อ่ามีพลังมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไปดูสัตว์ขี่นะครับ มีหมีแพนด้า ไอ้ตัวนี้สวยนะครับ มีขวดเหล้า เหล้าขาวด้วยนะ ขี่เหล้าขาวใช่ไหม ก็มีสัตว์ขี่ค่อนข้างเยอะนะครับ มีสัตว์เลี้ยงนะครับ เกมนี้มีสัตว์เลี้ยงสามารถกดฟักไข่ได้ อุ้ย โอ้ย เราได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้เหรอ ก็กดออกรบไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ย สามารถ อ่า เอาไข่มาฟักได้นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงสามารถอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือการเลี้ยงอาหารนั่นเอง ก็เลี้ยงไปนะครับ ด้วยลูกเบอร์รี่ ก็จะมีพลังมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะมีเรื่องของ skill ก็จะมีพรสวรรค์กับมีลุกนะครับ ก็ที่จะช่วยเหลือเรานั่นเอง ก็มีเรื่องของมังกรนะครับ สามารถอัปเกรดในส่วนของมังกร อันนี้มีหอให้ไต่นะครับ เพื่อได้รับของรางวัล เพื่อที่จะมาไต่มังกร มังกรก็จะมีเป็นขั้นนะครับ เมื่อถึงขั้น สิบเอ็ด เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนรูปร่างไป และอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีขั้น ยี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบ ก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปนะครับ ก็จะเป็นมังกรที่โหดขึ้น อ่า ขั้นสุดท้ายก็คือ หกสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นมังกรที่แบบ อ่า ดูโหดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไปไต่หอลงกันได้นะครับ อันนี้มีไดอารี่นะครับ ไดอารี่ก็เป็นพวก achievement ความสำเร็จต่างๆนะครับ ที่จะได้รับของเช่นเดียวกัน ก็จะมีเรื่องของสัตว์เลี้ยงด้วย อ่า เปิดได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเรามีแล้วเนาะ เราก็มาเปิดรับของนะครับ ก็จะมีของรางวัลต่างๆมากมาย โอ้เยอะเลยนะ เออ กดรับไป ก็มีอะไรสีแดงๆก็กดรับไปนะครับ ก็สามารถอัพเลเวลได้ เปิด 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 อัพไป ของหมด เกมนี้ยังสามารถทำอาวุธเทพได้ ไม่ว่าจะเป็น อ่า อาวุธต่างๆมากมายนะครับ ตามอาชีพเราเนาะ ก็จะมีอาชีพบอกด้วย ก็จะมีพวกอาวุธต่างๆ อย่างเราเล่นธนูใช่ไหม เราก็จะมาอัพ อุ้ย อยากได้เคียวอ่ะ เคียวสวยนะครับ สวยมาก อ่ะ อย่างเราเล่นธนูนะครับ เราก็จะสามารถ อ่า ทำอาวุธเทพได้ แต่มันต้องมีของด้วยนะ ก็มีตีบวกต่างๆมากมายนะครับ สามารถเอาของเนี่ยมาตีบวกได้ ก็ตีบวกไป แต่เราลองไป อ่า เดิน quest ให้เพื่อนๆดูกัน อันนี้เป็น quest หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็มีเรื่องของการตีบวก อ่ะ เดี๋ยวไปทำ quest ก่อนนะครับ ก็มีอันนี้ อ่า สามารถใช้ได้ ก็มีอะไรกดใช้ไปนะครับ แล้วก็ผ่านหอมังกรขั้นที่ ห้า แล้วก็มี quest หลักนะครับ ด่าน อี เอ็กซ์ พี ลองไปดูกันสักหนึ่งด่านนะครับ ด่านก็จะมีบอทอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องกดอะไรเลยเนาะ ก็ปล่อยบอทไปเลยนะครับ หนึ่ง ศูนย์ ก็เป็นการบอทนั่นเอง ก็นี้คือบอทมีการเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ ก็รีเซ็ตมุมกล้องได้แล้วก็เปลี่ยนกล้องได้ อ่า ถ่ายรูปได้นะครับ เอ้ย อย่าเพิ่งมาถ่ายรูป อ่ะ ปล่อยบอทก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ อี พี เนาะ ก็จะมีเวลาบอก แล้วก็อย่างหนึ่งจะมีทางด้านซ้ายนะครับ ว่าฆ่าไปแล้วเท่าไหร่ รอบที่เท่าไหร่ มีโบนัสเท่าไหร่นะครับ เป็นเรื่องของการได้ อี พี นั่นเอง ก็ อี พี ขึ้นไม่ยากนะครับ ก็แค่มาไต่ตรงนี้เนาะ ในการที่เราลงด่านเนี่ย เราก็จะสามารถดูฟังก์ชันอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะมีมารับของบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะได้ไม่เหงาเนาะ มี quest รายวันนะครับนี่
เล่นยังไงนะหรอ
ก็จนกว่าจะจบเนาะ เหลือเวลาอีก อ่า สี่สิบห้า วินะครับ ก็ประมาณ สี่สิบ วิ เราก็จะได้รับ อี พี ที่ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบหก คือเล่นแป๊บเดียวเองนะ ไม่เกินชั่วโมงครับ ก็เลเวลขึ้น ร้อย up ก็คือทำให้เลเวลมันขึ้นเยอะ ก็สามารถเข้ามาหลอมอุปกรณ์ได้สบายๆเลย มีขั้นบอกนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากจบเราก็จากเลเวล หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เลย ก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในตัวเกมก็มีเรื่องของระบบการเติมเงินที่ค่อนข้างเยอะเราไม่ได้อ่าพูดถึงนะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับ ดูอ่าฟังก์ชันที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูแค่นี้ก็รู้แล้ว แค่เพียงเรากดไอ้ตุ่มสีแดงๆนะครับ ก็เข้าไปอ่าไปทำแค่นั้นเอง มันก็จะหายไปนะครับ ไอ้ตุ่มสีแดงๆ ก็เพียงแค่เข้าไปทำหรือว่าเข้าไปดูนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ ถ้าสำหรับคนที่อยากลองดาวน์โหลดหรืออยากลองเล่นนะครับ เกมไม่ได้กินสเปคอะไรมากมาย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้ description ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
มกรด ส่งเวทมนต์ที่ประหลาดมา ข้ามาหาสาเหตุที่นี่